ฮัลโหลสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะ ยามบ่ายๆนะคะ ลูกค้ามาขายเสากันต่อไปนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวก็เจอเจ้าของนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นเสามะค่า นะคะมะค่าโมงนะคะ ลูกค้า ยาวๆเลยนะคะ6 เมตรเลยนะคะ มีอยู่5ต้นนะคะ ลูกค้า ข้างช่วงล่างนี่จะเป็นหน้า8นะคะ ลูกค้า ข้างล่างจะเป็นช่วงนี้จะเป็นหน้า8บนก็อาจจะมีแบบนิดๆเป็นหน้า7นะคะ ลูกค้านะ5ต้นนะคะ ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้านะยาวถึงโคนเลยนะคะ ดูโคนนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า เต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีผุเลยนะคะ ลูกค้า เสามะค่าชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ5ต้นนะคะ ลูกค้านะ มาจัดกันไปเลยนะคะ ลูกค้า5ต้นยาวๆเอาไปเลยนะคะ9,000นะลูกค้านะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ มะค่านะคะ ต่อมาก็จะเป็น ต่อมาจะเป็น เสาสั้นนะคะ ลูกค้านะ2.50 เมตรนะคะ ลูกค้านะ เสาสั้น2.50 เมตร จะเป็นเสา มะค่านะคะ แล้วก็มะหาดนะคะ แล้วก็ กระพี้นะคะ ลูกค้านะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลย ต้นละ 1,500นะคะ ลูกค้าต้นละ 1,500นะคะ หน้า7ด้วยนะคะ หน้า7สวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีเสาบนอยู่ในรถนะคะ บนรถนู่นหน้า4เอ้ยหน้า7เหมือนกันนะคะ หน้า6หน้า7นะคะ ลูกค้า จะยาวอยู่ที่4 เมตร คือเสาบนนะคะ ต่อบนนะคะ เรามาจัดขายกันที่ถูกๆเลยนะคะ ต้นละ 1,500ไม่รวมส่งนะลูกค้านะ มาจัดกันได้นะคะสำหรับชุดนี้ ยาวๆนี่ 9,000นะคะ ลูกค้า5ต้นนะคะ5ต้น 9,000มาจัดเลยนะคะ ลูกค้านะ โอ้ร้อนมากเลยลูกค้า มาช่วยซื้อหน่อยนะคะ ลูกค้าโอ้โหร้อนจริงๆ ขอบคุณค่ะ